และก็วันนี้พ่อและลูกบางส่วน ที่เดินทางร่วมกันมาก็ยังพักอยู่ที่สถานีตำรวจ บ้านรับรองของกองกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขตแปด อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช มีพันตำรวจเอกสุดินซึ่งเป็นผู้กำกับและภรรยาให้การรับรองเป็นอย่างดี และก็สำหรับวันนี้พ่อมีเวลาพักมาก เพราะฉันอาหารเช้าแล้วก็หลับไปตื่นเอาสี่โมงครึ่ง หลังจากนั้นก็ฉันเพล ฉันเพลไม่ค่อยจะได้นักเพราะนอนอิ่ม ตอนกลางวันก็มีเวลาพักผ่อนมาก ไม่ได้มีโอกาสไปคุยกับลูกๆที่พักแยกกัน แต่ตอนเย็นลงไปรับแขกตั้งแต่ตอนเย็นกลับขึ้นมาแล้วเป็นเวลาสี่ทุ่มเศษ กว่าจะลงมือบันทึกเสียงได้ ก็รู้สึกว่าใช้เวลาต่อไปถึงชั่วโมงเศษ วันนี้ขอคุย กันเป็นพิเศษสักนิด นับตั้งแต่ออกจากวัดมาโรครัก คงไม่ทราบว่าการเดินทางของพวกเรา นั่นเราเดินทางในป่าเสือป่าตะเข้ ถ้ามันสามารถจะงับได้มันก็งับเราตายไปแล้ว แต่อาศัยบารมีขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย พรหมและเทวดาทั้งหมด ยังให้การอารักขาลูกรัก และพ่อ เพราะว่าพวกเราทั้งหมด มีจิตน้อมไปในมหากุศลคนทุกคนบำเพ็ญตนเป็นปรมัตถบารมี การเดินทางของเราคราวนี้พ่อจะบอกจุดหมายปลายทาง หรือว่าระยะอันตรายมากแต่น้อยให้ทราบ นับตั้งแต่ออกจากวัดของเรา มันก็ไม่ใช่ว่าจะพ้นอันตราย เราอยู่ในสายตาของคนพวกหนึ่ง ซึ่งเขาคิดว่าเราเป็นศัตรูกับเขา ทั้งๆที่เราเป็นผู้ให้แต่น้ำใจเขาคิดว่าเขาเราเป็นศัตรู เขามองดูการเดินทางของเราด้วยความสงสัย ว่าพวกนี้จะไปไหนกัน ทั้งนี้ก็เพราะว่าสายของเขานั้นทราบไม่ชัดถึงวิธีการเดินทางของเรา แต่พอย่างเข้าเขตจังหวัดสุพรรณบุรี ตอนนี้ก็รู้สึกว่า พ่อก็พบแขกพิเศษคือบรรดา เทวดาและพรหมผู้มีความเมตตาปราณี ตลอดจนกระทั่งครูบาอาจารย์มีหลวงพ่อปานเป็นต้นและองค์สมเด็จพระทศพลเห็นชัด เป็นอันว่าองค์สมเด็จผู้ทรงสวัสดิ์ทรงสงเคราะห์เมตตาเรา และทุกท่านให้ความเมตตาเราก็ปลอดภัย จากจังหวัดอุทัยธานีถึงจังหวัดสุพรรณบุรีไม่มีอะไรมาก และก็จากจังหวัดสุพรรณบุรีถึงปลายเขต จังหวัดสุพรรณด้านใต้ก็ไม่มีอะไรมาก ชักจะเริ่มมีกระแสขึ้นมาบ้างก็นับเข้าตะเขตกำแพงแสนเป็นต้นมา รู้สึกว่าในระยะนั้นเรายังมาอยู่ในสายตาที่มีความคมจัด แต่ว่าเขาทั้งหลายเหล่านั้น ก็ยังไม่พร้อม เพราะว่าข่าวที่รับได้รับมาเขามันก็ชั้นเกินไป เวลาที่เรามานั่งกินข้าวกันที่จังหวัดนครปฐม ในช่วงนี้ก็รู้สึกว่ามีสายตาที่ดีเป็นกรณีพิเศษ คือสายตาที่เต็มไปด้วยความเมตตาปราณีก็มี แล้วสายตาที่คิดว่าบุคคลพวกนี้คือพวกเราเป็นภัยสำหรับเขาก็มี เราจะมองเห็นคนสองคนที่นั่งกันอยู่ในร้านอาหาร เขาคุยกันถึงเรื่องการทำมาหากินในการบริโภค แต่คนสองคนนั้นคนหนึ่ง พ่อมีความรู้สึกว่าเขาไม่ใช่คนจังหวัดนครปฐม เพราะน้ำเสียงที่แสดงออกไม่ใช่เป็นน้ำเสียงของจังหวัดนครปฐม แล้วก็ไม่ใช่คนจังหวัดสุพรรณบุรี ไม่ใช่คนจังหวัดราชบุรี เสียงที่เขาพูดออกมานี้เป็นเสียงที่เป็นเสียงดัดแปลง ในตาของเขาคล้ายกับว่าเขาไม่สนใจเรา แต่ว่าถ้าพ่อทำแกล้งทำเผลอเขาก็จำเลืองดู นี่ก็ดูอยู่บ่อยๆ แต่พ่อมองหน้าเขาเขาก็ทำเฉยพูดอย่างไม่สนใจ อาการอย่างนี้เป็นอาการปกติที่พ่อสัมผัสมามันไม่ใช่ของแปลก หลังจากนั้นที่เราเดินทางออกจากจังหวัดนครปฐม เรื่อยมาถึงจังหวัดราชบุรี ตอนนี้พอเริ่มเข้าเขาย้อย ลูกรัก เป็นระยะทางที่เราเดินอยู่ในปากส่วนลึกของเสือ สองฝากทางของเราเต็มไปด้วยพวกที่เป็นศัตรูกับรัฐบาล และเห็นว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นศักดินาใหญ่ เป็นที่รวมกำลังใจคนเขาไม่ชอบ แต่ได้ว่าอย่าสนใจคนทุกคนนะ ว่าคนทุกคนไม่ได้เป็นอย่างนั้นทั้งหมดแต่ว่าส่วนใหญ่ของคนบางพวก เขาติดตามเราเขามองเราตลอดเวลา พาหนะที่เขาใช้มีทั้งรถยนต์และมีทั้งรถมอเตอร์ไซค์ มีการรับช่วงกันเป็นทอดๆหลังจากที่เราออกจากจังหวัดเพชรบุรี สำหรับจังหวัดเพชรบุรีนี้ก็เป็นจังหวัดที่มีความสำคัญเหมือนกันตลอดสาย พอเข้าเขตปราณบุรี กุยบุรีตอนนี้สิ ตอนนี้เป็นระยะที่มีทางแคบ เขตของประเทศไทยแคบลงมาทุกทีทุกทีจนทั้งถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตอนนี้คณะของบุคคลพวกนั้นแน่นขนาด เขาก็จับสายตาเรามองเราได้ตลอดเวลา แต่ได้ว่าผมคิดว่า พ่อคิดว่าด้วยอำนาจบารมีขององค์สมเด็จพระจินสี และพระอริยเจ้าทั้งหมดพรหมและเทวดาทั้งหมด ท่านกำบังจิตหรือกำบังใจทำให้ตาพวกนั้นลายมองยี่ห้อของเราไม่ชัด ตอนที่รถของพ่อต้องมาท่อน้ำแตกยางน้ำยางท่อน้ำแตกตอนนั้น ลูกคงจะจำได้ว่าเป็นเขตกุยบุรี กุยบุรีนี่ตำรวจเคยเสียชีวิตเป็นคันคันรถ และก็เป็นจุดที่มีกำลังสำคัญเคยปะทะกับเจ้าหน้าที่ แถวนี้ทั้งหมดจนกระทั่งถึงปากใต้พ่อเคยมาแจกผ้ายันมหาวิชัยสงคราม เป็นการป้องกันกำลังตำรวจทหาร ด้วยอำนาจพระพุทธบารมี แต่ความจริงถ้าหากว่าบุคคลใดเขามีความเคารพจริงเขาก็สามารถจะคุ้มครองชีวิตเขาได้ แต่เขารับไปเพียงแต่สักแต่ว่ารับนั่นก็ มันเกินวิสัยที่พระที่ท่านจะช่วย อาศัยที่พ่อเดินทางมากับท่านหญิงวิภาวดีบ่อยๆ ทุกคนเขาได้ยินชื่อพ่อดี แต่แต่ว่าตัวท่านนั้นนะลูกรัก เขารู้จักกันน้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดนับตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงมา คนรู้จักพ่อน้อยเต็มที จนกว่าจะถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์คนรู้จักมากหน่อย เพราะเคยมาขุดบ่อน้ำสงเคราะห์ให้เขามีความสุขกัน เราเป็นผู้ให้เราไม่ได้เป็นผู้รับ เออนี่ว่าถึงด้านวัตถุ แต่ผลแห่งการให้มันก็เป็นผลกำไรของผู้ให้ที่จะต้องรับคือความรัก บุคคลใดที่รับการเกื้อกูลเขาก็มีความรักในเรานี่ทำให้เราเบาใจ เมื่อเดินทางจากประจวบคีรีขันธ์มาจะเข้าเขตจังหวัดชุมพร เขตจังหวัดชุมพรถ้าเรามองกันอย่างประเภทสายตาคนธรรมดาจะเห็นว่าเป็นบ้านเมืองที่มีความสงบ แต่นั่นเป็นจุดเพาะกำลังคนฝ่ายตรงกันข้ามกับรัฐบาล พ่อไม่ถือว่าเขาไม่พูดตรงกันข้ามกับพ่อ เพราะว่าคณะของเราไม่ซ้ายไม่ขวาไม่เขียวไม่แดงไม่ขาวแต่เป็นคณะเหลือง เหลืองเป็นธงชัยของพระอรหันต์เป็นคณะที่ประกอบไปด้วยความเมตตาปราณี เราไม่เห็นใครเป็นศัตรูสำหรับเรา สำหรับเขาเห็นว่าเราเป็นศัตรูสำหรับเขาก็เป็นเรื่องของเขาแต่เราเป็นผู้รักเขาเมตตาเป็นปัจจัยให้เกิดความสุข หลังจากออกจากจังหวัดชุมพรเรื่อยมาจนกระทั่งเข้าถึงเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตอนนี้ไม่ต้องห่วงละเป็นอันว่าเราเดินอยู่บนฟันของเสือ และกว่าจะถึงทุ่งสงออกจากทุ่งสงไปถึงจังหวัดยะลาก็มีสภาพเช่นเดียวกัน ในช่วงแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชทุ่งสงนครศรีธรรมราชก็มีจุดสำคัญอยู่จุดหนึ่ง ระหว่างกลางทางที่จะเราจะไปจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นเป็นจุดหมายที่มีความสำคัญ มีการปล้นจี้ แล้วก็จี้รถกันอยู่เสมอๆ แต่คิดว่าบารมีขององค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าคงจะสงเคราะห์เราให้ปลอดภัย ขอย้อนกลับไปจังหวัดกระบี่ เมื่อถึงจังหวัดกระบี่โดยท่านหม่อมหลวงวรวัฒน์เป็นผู้นำ เราได้รับความเมตตาปราณีจากท่านอย่างเกินคาด ความจริงความเมตตาอย่างนี้เคยมีมาแล้วมา สองพันห้าร้อยสิบแปด คราวนั้นคณะของพ่อมาในเครื่องบิน ลงที่ภูเก็ต และท่านหม่อมหลวงวรวัฒน์ไปรับที่ภูเก็ต ให้ชม จุดต่างๆขององค์การไฟฟ้าฝ่ายผลิต เลี้ยงสงเคราะห์ให้พักอย่างมีความสุข เราเที่ยวภูเก็ตกันตลอดจังหวัด มาเที่ยวมาพังงามาจังหวัดกระบี่ ออกจากกระบี่แล้วก็ไปนครศรีธรรมราช ไปตรังไปพัทลุง ไปจังหวัดสงขลา เราได้จนกระทั่งนำออกนอกประเทศ ไปถึง มาเลเซียคือจังโหลน พาหนะตอนนั้นเป็นของท่านหม่อมหลวงวรวัฒน์ทั้งหมด แล้วก็นำเที่ยวในทะเล ค่าใช้จ่ายของท่านหลายหมื่น แต่ว่าถ้าเราจะถามเพื่อความช่วยช่วยในการใช้จ่ายท่านก็ไม่ยอมบอก เป็นอันว่าท่านผู้นี้มีอารมณ์ประกอบไปด้วยความเมตตาปราณีเป็นกรณีพิเศษ ยากที่เราจะหาบุคคลประเภทนี้คืออย่างหม่อมหลวงวรวัฒน์ได้ เป็นอันว่าน้ำใจของท่านผ่องใสจริงๆลูกก็เห็นงานของท่านแล้วว่าท่านควบคุมตั้งแต่จังหวัดชุมพร ลงไปถึงจังหวัดยะลาและนราธิวาส กำลังคนในบังคับบัญชานับเป็นจำนวนพัน มันมีความหนักเพียงใดที่เราจะบังคับบัญชาคน แต่ว่าอาศัยที่น้ำใจของท่านมีความเคารพในองค์สมเด็จพระทศพล มั่นในทานการบริจาค มั่นในศีลที่จะพึงรักษา มั่นในวิปัสสนาที่จะพึงปฏิบัติ คณะของเรามาคราวนี้ท่านก็ต้องจ่ายมากหนักอยู่ แต่ว่าความมั่นในความดีที่องค์สมเด็จพระบรมครูสอนท่านซึ้งอยู่ในจิต ท่านไม่ยอมให้เราจ่ายอะไรเสียเลย ก็เป็นที่น่าเกรงใจ อายังจะบอกว่าปีหน้าจะบ้านสร้างบ้านรับรองกันใหม่อีกหนึ่งหลัง ตรงกันข้ามกับอาคารรับรองที่บรรดาลูกรักทั้งหมดพักกัน ท่านบอกว่าจะรับรองคนได้ประมาณร้อยคน และในปีต่อไป ก็ยังจะคิดว่าจะพาพวกเราไปพักในเกาะคนลืมชื่อ กลางทะเลเป็นเกาะที่มีความสวยสดงดงามมากต้องไปนอนค้างแรมกันประมาณ ต้องใช้เวลาประมาณสัก สักสองคืน จึงจะจบ ตามที่ได้บอกให้ทราบว่าเกาะนี้มีความสวยสดงดงามมาก เมื่อใช้เรือที่มีความเร็วไปในทะเลต้องใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงเศษ เรือที่มีระยะความเร็วช้าต้องวิ่งถึงสามชั่วโมง เป็นเกาะที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงชอบมาก เห็นจะเป็นเกาะที่ท่านหญิงวิภาวดีบอกเป็นสำคัญ เป็นว่าน้ำใจอย่างนี้บรรดาลูกรักทั้งหลาย คนจะจำไว้เป็นตัวอย่าง ว่าเราไม่ต้องจ่ายอย่างท่าน แต่ว่าทำน้ำใจอย่างท่านคือหนึ่งมีเมตตาปราณี ทรงพรหมวิหารสี่เป็นปกติ สองท่านมีศีลบริสุทธิ์ สามทานการบริจาคตามกำลัง แล้วก็สี่การเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานท่านก็เคร่งครัด ถ้ากำลังใจอย่างนี้ลูกรักทั้งหมดถ้าทรงไม่ได้ คำว่านิพพานไม่เป็นของสำคัญไม่ยากนักสำหรับพวกเรา ตอนนี้เราก็แวะเข้าจังหวัดกระบี่กันสักทีหนึ่ง เพราะว่าจังหวัดกระบี่เมื่อเราแวะเข้าไปแล้ว ก็วันนั้นก็เห็นจะเป็น วันที่สิบเจ็ดแล้วก็เป็นเวลากลางคืน เราเข้าไปพักกันมีความร่มเย็นเป็นสุขอาหารการบริโภคท่านเลี้ยง พอเวลาตอนเช้าออกเข้าถึงเข้าถึงที่พักเวลา สิบแปดนาฬิกากับเก้านาทีพอจดไว้ สิบแปดนาฬิกาสิบเก้านาทีเข้าเขตพังงานะ ไปนานก็ช่างเถอะเราเข้าที่พักกันก็แล้วกัน ล่วงขึ้นวันเวลาเก้านาฬิกาสามนาทีเราก็ไปที่จังหวัดพังงากับท่าน ตอนนี้ก็วิ่งรถกันไปพอเข้าเขตจังหวัดพังงาเป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คณะของลูกไปปากอ่าวพังงากัน พ่อก็แวะเข้าที่ตลาดฉันอาหารที่โรงแรม ปรากฏว่าปั๊มน้ำมันนี่เป็นปั๊มที่ท่านหม่อมหลวงวรวัฒน์ท่านสั่งไปใช้ในโรงงานอยู่เสมอ พอฉันเสร็จปรากฏว่าเจ้าของโรงแรมและเจ้าของร้านอาหารไม่ยอมเก็บเงิน แต่ในขณะนั้นก็ปรากฏว่า มีคนหลายคนเขาสนใจในพ่อแต่ความจริง เขาสนใจนั้นจะคิดว่าเขาเป็นผู้ก่อการร้ายมันก็ไม่ถูก ที่จะเป็นภัยอันตรายสำหรับเราก็ไม่ถูกเพราะว่าคำว่าฤาษีลิงดำ เป็นที่รู้จักของคนมาก ตลอดจนกระทั่งลูกสาวเจ้าของร้าน และตัวท่านเจ้าของร้านเจ้าของโรงแรมเจ้าของปั๊มน้ำมันทั้งสองปั๊ม ก็บอกว่ารู้จักแต่ชื่ออ่านแต่หนังสือ ก็มีคนมากบอกอย่างนั้น ท่านสนใจแต่เราสนใจเหรียญแหนบ จนกระทั่งเห็นของที่พวกเราติดไป มีคนมาถามว่าจะขอซื้อได้ไหม นี่เป็นอันว่าทุกคนท่านสนใจ พ่อก็เลยเอาเหรียญแหนบแจกเขาให้ ให้ท่านไปรู้สึกท่านก็ดีใจมากเจ้าของร้านแจกไปสิบห้าเหรียญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกสาวของท่านสองคนสนใจเป็นพิเศษรู้สึกว่าเธอทั้งสองคนมีความเก่งกล้าในการค้าขาย คนหนึ่ง คุมปั๊มน้ำมันสามทหาร อีกคนหนึ่งคุมปั๊มตราดาว เจ้าสุนัขน้อยตัวหนึ่งสีดำมีปลอกคอ พอไปถึงเขาเข้ามาหาพ่อก็เลี้ยงอาหารแก่เขารู้สึกว่าเป็นสุนัขที่มีความจงรักภักดีมีความรู้มาก ตอนจะกลับพ่อชวนเขาไปด้วยแกก็วิ่งตามมาทำท่าจะขึ้นรถ รู้สึกว่าเจ้าตัวนักตัวนี้น่ารักจริงๆหลังจากนั้นพ่อก็เดินทางไปสมทบกับบรรดาลูกรักที่อยู่ที่ปากอ่าว ไปนั่งอยู่ที่ด่านพอดี ท่านเจ้าสัว เจ้าสัวของเรา ก็ชอบกับนายด่านแต่เวลาขณะที่ไปก็รู้สึกว่า ยังไม่มีอะไรกันมาก เข้าไปพักอยู่ในเขตด่านแต่ความจริงพ่อก็ไม่รู้จักว่าเป็นด่าน ด่านนั้นตั้งอยู่เงียบๆงานไม่มีพ่อคิดว่าศาลเจ้ามากกว่า ถ้าจะเรียกศาลเจ้าก็ต้องเรียกศาลเจ้าท่า เมื่อท่านหม่อมหลวงวรวัฒน์ได้เรือแล้วก็ลงเรือไปปีนี้เราลงเรือใหญ่ ปีพศหนึ่งแปดใช้เรือหางยาวฝนเปียกปอนกันมาก ออกจากเกาะปัญญีเข้ามาเกาะทะลุ ลอดช่องเขาตอนนั้นลอดมาแล้วปรากฏว่าเรือไปชนไม้เรือแตกน้ำเข้าเรือ ต้องวิกกันเสียกับแย่ไอเรือล่มในทะเลนี่มันไม่สนุก เมื่อลงเรือด้วยความชื่นบานหรรษาเรือปีนี้เขาก็ชวนชมดีทุกทาง ดูภาพโบราณที่เขียนกับเขาติดกับเชิงเชิงหินเข้าไว้ เป็นรูปปลาบ้างเป็นรูปคนบ้างมองดูก็เป็นภาพหยาบๆแต่ความจริงเข้าใจว่าคนเขียนคนจะไม่ได้ตั้งใจอวดพวกเรา แต่ว่าเราเขาเห็นว่าเป็นภาพที่ไม่มีใครเขียนในปัจจุบันก็เห็นเป็นของอัศจรรย์ ถ้าท่านผู้นั้นท่านเกิดมาทันพวกเราแล้วก็ทราบว่าเราไปชอบ ฝีมือเขียนของท่านท่านคงจะภูมิใจมาก เมื่อไปถึงเกาะปัญญี เขาก็พาเราแวะเข้าไปชมทิวทัศน์กันตามปกติ แต่ว่าปีนี้ที่เราไปนี่เกาะปัญญีรู้สึกว่าจะมีดีน้อยไปนิดหนึ่ง ความจริงเขาสร้างสวยท่าเรือก็ดีสมัยก่อนที่พ่อไปไม่มีท่าเรือไม่มีสิ่งที่น่าประทับใจ แต่ถ้าว่าอาศัยคนที่ไปเที่ยวมากขึ้นเกาะปัญญีได้กลายเป็นเกาะที่มีความร่ำรวยท่าเรือสวย แต่ว่าสิ่งที่ประทับใจพ่ออยู่อย่างหนึ่งการไปเที่ยวปีที่แล้ว มาลีไปด้วย ปรากฏว่า มาลีไปถามคนหนึ่งว่ามีลูกกี่คน คนหนึ่งตอบว่ามีลูกแปดคน อีกคนหนึ่งบอกว่ามีลูกสิบสามคน มาลีถามว่าทำไมยังมีลูกมากนักแกแต่งงานมาตั้งสามสิบปี แกมีลูกเพียงสามคน หน้ามนคนสวยข้างเกาะปัญญี ก็บอกว่าก็ขี้เกียจนี่ ก็มีลูกน้อย แสดงว่าพวกแกขยัน แกบอกว่าที่นี่หนังก็ไม่มีดูที่เที่ยวก็ไม่มี พอค่ำลงไม่รู้จะทำอะไรก็ทำลูกกันต่อไป พูดอย่างคนพูดเซ่อซื่อซื่อซื่อ พูดตรงไปตรงมา แต่พ่อฟังแล้วพ่อก็หนักใจเหมือนกันลูกตั้งแปดคนลูกตั้งสิบสามคนนี้เลี้ยงกันยังไง แต่เขาก็มีความสามารถเพราะว่าภูมิประเทศให้ประโยชน์แก่เขา โรงเรียนของเขาก็สวย โรงเรียนโรงเรียนนี้ปรากฏว่าได้ชนะการประกวดทุกปีเรื่องความสะอาด พ่อก็เห็นด้วยเพราะเป็นโรงเรียนในทะเลไม่มีฝุ่นละออง ถ้าโรงเรียนนี้สกปรกก็แสดงว่าโรงเรียนทั่วประเทศสกปรกยิ่งกว่านี้ทั้งหมด หาดทรายปีนี้แห้งเห็นชัด ปกติที่เกาะปัญญีน้ำจะลึก เราเดินไปเห็นว่าเกาะปัญญีอยู่ในน้ำแต่ว่าเวลาน้ำทะเลลงก็จะเห็นหาดนานๆพอจะเห็นสักครั้งหนึ่ง ต่อไปพอคิดว่าคงไม่เกินสักห้าสิบปี เกาะปัญญีก็จะหมดสภาพแห่งความเป็นเกาะ ก็จะต้องเป็นผืนแผ่นดินที่ติดกับผืนแผ่นดินใหญ่ และก็จะมีเนื้อที่ออกไปให้คนอยู่อาศัยอีกมาก ที่ท่านบอกว่าทะเลงอก อย่างเมื่อสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบัติขึ้นทรงมาโปรดฉัพพรรณเรืองศรี ที่สระบุรี ในเวลานั้นท่านกล่าวว่าสระบุรีนี่เป็นเขตชายทะเล มีเรือสำเภาจอดพอน้องชายของท่านฉัพพรรณฤาษีท่านเป็นพ่อค้าสำเภา ไปขายของอย่างประเทศอินเดียไปทราบข่าวว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นแล้วในโลก มีบุคคลผู้ปฏิบัติตามเป็นอรหันต์มาก ท่านฉัพพรรณรังฤาษีอยากจะเฝ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคไปไม่ได้ จึงตั้งสัตยาธิฐานขอให้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดามาโปรด พระพุทธเจ้าก็ทรงมาโปรด รู้สึกว่าจะเป็นพรรษาที่เจ็ด หลังจากพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ระยะเวลานี้ถ้าบังเอิญพ่อจำผิดไปบ้างก็ขออภัยด้วย ช่วยให้อภัยแก่คนแก่ลูกรัก เวลานี้มองดู เวลาที่บันทึกเสียงก็เห็นว่าหมดเวลาเสียแล้ว เพราะเทปจะหมดหน้าสำหรับหน้านี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ลูกรักทุกคนสวัสดี